สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันปะจ้า ไปก็สบายดีอยู่ เนี่ยเอาอย่างมาให้เบิ้งนี่ดอกไม้ ไทยแต่ดอกไม้ให้กันเบิ้งช่วงนี้เป็นช่วงดอกไม้บานพ่อก็สิเว้าผิดอีกแล้วพี่น้องสุขุสุขคนงืดหลายเนาะ <laughs> เสียงนกฮ้องบ่ ธรรมชาติบ่ สุดยอดเลยเนาะ งามบ่ดอกไม้เป็นพุ่มเป็นพวงเห็นบ่ งามคักเนาะ สีขาวดอกไม้สีขาว ถ้าพวกเจ้ามาเบิ่งดอกไม้คักๆเด้นี่มื้อนี่ อากาศดีลมดีไหมจ้า อันนี้ให้งามคักเบิ่ง ดอก cherry blossom ไหมจ้าดอกซากุระนั่นล่ะ สุดยอดเลยเนาะ ถ้าพวกเจ้ายางออบต้นไม้ มันเป็นมันย่อยลงบ่ มันน่ะมันย่อยลงนี่ สุดยอดเลิศสะแมนแตนย่ำไหนก็ได้ อันนี้เป็นดอกสีม่วงเห็นบ่ ดอกสีม่วงมันขึ้นข้างทางได้นี่ ขึ้นง่ายจ้ะพี่น้องสุขุสุขคน อันนี้ก็สีเหลืองงามบ่คือดอกทานตะวันบ่ คือดอกเข็มบ่ดอกเข็มดอกทานตะวันไหมจ้า สิเสียงดังจังน้อยเพราะอยู่ติดถนนใหญ่ไง เสียงรถแล่น อากาศดีค่ะอู้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นสีม่วงเห็นปะ หอมพี่น้องหอมหอม ดอกไม้พวกนี้นะพี่น้อง กับดอกเอ่อพวกกันซากุระนี่ยามมื้อยามมื้อเช้าแห้งหอมค่ะยามมื้อเช้ายามมื้อคืนนี่แห้งหอมค่ะยามมื้อเว้นนี่สิบ่หอมปานใดถ้ายามมื้อเช้ายามมื้อคืนนี่โอ้ยหอมค่ะอีหลี อันนี้ก็เป็นพุ่มอยู่เห็นบ่ งามค่ะ งามบ่สีขาว ลมแห้งค่ะลมแห้งอีหลีพี่น้องสุขุสุคน เห็นบ่เห็นบ่ผึ้งมันตอมดอกมัน ผึ้งมาหากินน้ำหวาน เนี่ย สะออนบ่ ก็สมาธิสะออนแท้ ยืดลายสะออนดอกไม้พี่น้อง งามค่ะพี่น้องเอ้ย ยอดเลย อันนี้แห้งคักกว่านะย่อยลงมาป่ะนะ ย่อยลงมา ลมมันพัดป่ะเห็นปะ มันโลนง่าย เพราะมาให้เอามือไปจับได้นี่เอามือไปจับมันโลนเลยนี่ เพราะว่ามันเป็นเป็นนั่น ดอกอันซากุระแม่มันโลนง่ายพี่น้องมันพลอยบ้านเฮาอ่ะมันพลอยเนาะจ้ะเนาะ ลม ยอดเลย ว่าอันนี้ก็เป็นต้นสีแดงเห็นปะ ใบสีเหลือง แล้วก็เปลี่ยนเป็นใบสีเหลืองเนาะ ใบสีน้ำตาลจากนั้นก็เป็นใบสีเหลือง สีเหลืองกับโลน โลนมันก็ขึ้นมาเป็นใบสีเขียวเนาะจ้ะเนาะ งามค่ะวะ ต้นสูงขาวอาดล่ะ เห็นนี่อย่างดีๆงามกับทายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะสุดยอดเลย งามค่ะวะ ตัวนี้แห่งงามค่ะ แล้วเบิ่งตัวนี้ งามสุดยอดเลย เสียงนกเสียงกาไหม เจ้าเบิ้งเบิ้ง ช่วงนี้เป็นช่วงดอกไม้บานจ้ะ งามคักงามเนี่ย ทายไหมพวกเจ้าเบิ้งพวกเจ้าสะออนน้ำข่อย สุดยอดเลย ดอกสีม่วง งามคักอีหลีพี่น้อง นี่กำลังออก ตุปุติปิเห็นปะ ต้นใหญ่ เป็นอะไรจ้าต้นไอ้ซากุระแหละกำลังออกตุปุติปิอากาศดีข้างนอก งามค่ะ นี่ต้นงามๆพี่น้องพวกฝรั่งเป็นสิมีทุกบ้านเลยเด้ต้น cherry blossom นี่ต้นนั่น อ่า อ่าอหยังก็ล่ะซากุระไหมจ้ะสิมีทุกบ้าน บรรยากาศงามป่ะ เดี๋ยวไปเห็น cherry blossom มีซอยบ้านตุกข่อยจ้ะ อากาศสุดยอดเลย นี่เป็นดอกอหย่างบุนี่เห็นไหม บ่ฮู้จัก เห็นไม่งามกับใครพวกแกเบิ่งซื่อๆถนนโล่งปะ ถนนบรรยากาศอากาศอุ้ย Magnificent the Splendid Perfect แม่นบ่จ้ะ มันงามอีหลี โล่งมันเงียบ พาแฟนคลับมาย่างจงกรมไหมจ้ะ เบิ่งเบิ่งนี่เห็นบ่ งามค่ะ บางบ้านเพิ่นก็มีหัวรอบเด้ บางบ้านก็มีหัวนี่ละหัวรอบเท่านี้จ้ะบ่บ่ให้หมาให้แมวเข้า เห็นบ่ ส่วนมากเพิ่นสิบ่มีหัวดอกเห็นบ่ ส่วนมากส่วนมากสิบ่มีหัวรอบ เป็นจังซี่ นี่คันมีหัวรอบก็แค่เห็นบ่น้อยๆคือจังบ้านข่อยแหมบ้านข่อยก็เป็นหัวรอบจังซี่เห็นบ่น้อยหนึ่ง ผู้ลางคนก็บ่มีรั้วแล้วแต่เธอก็บ่เป็นหยังจ้ะ ไปที่ย่างลัดมึงนี่ไป ย่างลัดมึงนี่ไป บ่เขียว ชะอุ่มสุดยอดเลย พาพวกเจ้ามาธรรมชาติไหมจ้าเห็นว่าธรรมชาติสุดยอดเลย นี่สมัยที่มีสีหน้าพาสีหน้ามาย่าง แต่สมัยนี้บ่มีสีหน้าไหมจ้า คิดฮอดสีหน้าคิดฮอดสีหน้าบ่ คิดฮอดคิดฮอดสีหน้าแต่บ่อยากว่าหาสีหน้าดอกกันว่าหาสีหน้าดอกน้ำตามันสิไหล อืมบ่ สิพยายามบ่เว้าหาสีหน้า บรรยากาศไหมสุดยอดเลย มันเข้าช่วงใบไม้ผลิไหมจ้าอากาศหนาวก็สิเริ่มหายไปแล้ว เห็นว่านก ซุ่มพวกเจ้าเหมือนกัน นกเอียงหูบ้านเฮานี่เอามาลาบกินหมดเลยนี่ เนี่ย นกเอียงล่ะ นกเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมองกันปะ นกเอียงมู มาลาบสิแซ่บเนาะ ลาบนกไหม สมัยเป็นเด็กน้อยได้กินอยู่ได้ลาบนก ลาบนกขุมเพราะแกรู้จักนกขุมปะ อืมสมัยก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะพากันเกี่ยวเข่า เกี่ยวเข่าเกี่ยวไปเกี่ยวมานกขุมปุ๊บโอ้นกขุมมันเหนียวกับรังมันมันนี่ไปจอบเอาบ่นี่เอาอันแนวไปห่างเอาไหม เอาแนวไปห่างเอานกขุมไหมวันนี้พอมันลาบให้กินไหมโอ้ยแสบค่ะลาบนกขุมนี่มันแสบค่ะ มันพ่อใหญ่ขึ้นมาบ่ได้กิน ใหญ่ขึ้นมาบ่ได้กินเลยลาบนกขุมนี่ ว่าธรรมศาสตร์สุดยอดเลย นี่มาคนมีหัว มีหัวกับซ้ำนี่แหละจ้ะ คะแนนสีมีขโมยขโจรเข้าไปนี่จะเข้าไปได้เห็นบ่มันเป็นหัวไม้ซื่อๆนี่ อันนี้ก็เป็นหัวนี่ธรรมดาเขาก็เฮ็ดแบบเป็นพวกกันนี่เขาเฮ็ดโรงรถเขาดอกเป็นพวกกะลาดไหมเป็นโรงรถเขามันก็มีเป็นอิฐเป็นปูนแน่ ที่เป็นปูนสีแดงก็เป็นบ้านก็เป็นบ้านเป็นบ้านโรงรถเขาจ้ะ เป็นโรงรถ